มาแล้วครับ ผานไถหัวหมู พรเจริญช่างคิด แหมมายกให้ถึงที่นะครับมาส่งถึงที่เลย ตัวนี้เป็นผานไถหัวหมู ไถกลบฟาง นาโนไทยแทรกเตอร์ซื้อมา ทดสอบในนาตัวเองนะครับ เพราะว่ามาทดสอบไถกลบฟางดูก่อน จะดูว่าจะเป็นไงพอดีพี่เขามาส่งเมื่อวานแล้วผิดรุ่น วันนี้ก็เลยมาใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวหนึ่ง ก็ถือว่าบริการยอดเยี่ยมนะครับมาส่งผิดเมื่อวาน วันนี้มาส่งใหม่อีกรอบหนึ่ง ตีรถมาจากสระบุรีนะครับพี่น้อง เออ เอาจับไว้ก่อนอ่า เอาไว้ก่อน อ่ะดูความสวยงามของเขา อ้าว วางเลยไหม วางเลย อ่า โอ้โห อ่าเดี๋ยวขับรถก่อนแป๊บหนึ่ง อืมผานกบฟาง ตัวใหม่ล่าสุดเมื่อวานมาส่งแล้ว ไม่ถูกรุ่น หนีกลับคืนไปเอามาใหม่ <laughs> โอ้นี่มือหนึ่งเข้ามาดูแล้วนี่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 
เจ้าของรถนะคะนี่
จึ๊ <laughs> มาดูแล้ว
ของผู้จัดการเหรอเพราะผู้จัดการเสร็จตีนเหมือนกับของขนส่งเลยนะนี่ฟ้าขาวเลยนะนี่
อืม
ฉันไม่ต้องเรียนพลีกันแน่นี่
เนาะเรียกพืชตัวอย่างเลยเนาะ
ไม่หรอก
อืมนี่เนาะ สวยงามแม่ โอเค เอาไปลองเลยไหม เอา
ของนาอย่าง
โอเค เหลืออะไรอีกไหมต้องปรับเลย ไปปรับที่ทุ่งนาเนาะ ไปเดี๋ยวไปนาตา
แล้วจะปรับที่ยังไง
ไม้ตรงนี้ไม่ค่อยมีฟาง มันไม่ค่อยมีฟางต้อง
ตั้งตั้งตรงนี้ก่อนแป๊บ
ตั้งก่อนเนาะ เอาเอายังไง อ้าวเดี๋ยวช่างเขาจะปรับให้นิดนึงนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าต้องตั้งแบบไหน ตาถอยก่อนตา
นะคะจะทำการปรับแต่งนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปลงน้ำ
อืม สวบ อืม อธิบายให้ผมฟังด้วยเวลาการตั้ง
ให้มันข้างนี้ห่างประมาณสัก นิ้วนึงอ่ะ
ตัวตัวตัวจากพื้นนะ
ครับห่างจากพื้นก็ประมาณนิ้ว
อ๋อให้ให้มันปักลงเหรอ
ครับผม
อ๋อ ยกขึ้นหมุนนั่นแหละ
โอ้เขาใช้แกะละโตเลยให้มันได้ห่างจากพื้นนิ้วหนึ่งพอ
เออ ใช่ใช่ใช่
มันกระดก
ให้มันกระดกใช่ไหม เออ
เขาสั่งแค่ใบเดียวเหรอ
ใบเดียววะ อืม แล้วมือหนึ่งมาอยู่อีก
มือหนึ่งอยู่
มือหนึ่งมาอยู่
ยาวเลย
อืม
สงสัยไทยไทยไปใส่สรุยตัวนี้
อืม
กินกินไปมันจะออกเลย
ไอ้คนขับก็มาอยู่ไปงานแต่ง
ลองดูฮะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขับเอง ผมลองเอง ผมจะลองเองครับพี่น้อง โอเค ไป
แล้วก็เล็งอันนี้ให้มันอยู่กลางรถอ่ะ
ตัวตัวนี้เนาะตัว
ล็อกไปเลย
อืมแล้วตัวเนี้ยเราต้องดูตัวนี้ด้วยไหม อยู่ตรง
มันหมดรอยแล้ว
อ๋อ โอเคนี่หมดรอยแล้ว ฮะ บาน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  อืม บานแต่กระจ้องกระจ้องกระจ้องไอ้ตรองอย่านะอืม ไป โอเคเดี๋ยวไปลองนะครับ